วันนี้ BlackcatKaizer นั่งรถไฟ สี่ ชั่วโมงเพื่อไปกินมาม่า นี่สุดยอดนักกินมาม่าหม้อไฟปี สอง TMK Park เจอตัวตึงนักกินหญิงจุเจ๊ก้อยสวยแรกโอ้นี่ผมเองครับ BlackcatKaizer ขอท้าชิง กินมาม่าครับรายงานสดจากสถานการณ์ตอนนี้การแข่งกินจุ ระหว่างเจ๊ก้อยสวยแหลกกับนายธนวัฒน์หรือกึ่งหรือ BlackcatKaizer ตอนนี้แบบซูซีมากเลย เพราะว่าทั้งคู่แบบซอยแหลกนะดูไม่ยอมคันเลยจ้า ใส่เข้าไปใส่เข้าไปจ้า มีกี่ซองใส่ลงไปหมดแล้วก็ซอยกัน ตอนนี้มุมเจ๊ก้อยซอยแหลกก็ซอยกันแบบหืมหนำเลยจ้าฉีกอีกแล้วจ้าเจ๊ก้อยฉีกแล้วจ้า
Wow.
นาย BlackcatKaizer ก็ไม่ยอมจ้า กินอีกครับ กินอีกครับ เมนูที่ใช้แข่งในวันนี้ก็คือจะเป็นมาม่านะคะ รสชาติเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟนะคะ
TMK Park เขาจัด
กินมาม่าหม้อไฟตอนนี้เขาจะเป็นปีที่สองแล้วกติกาคือใครกินมาม่าหมด เยอะที่สุด คนนั้นเป็นผู้ชนะไป ตอนนี้เวลาถึงโค้งสุดท้ายแล้วสำนักข่าวแมวโหรายงานไปด้วยตื่นเต้นไปด้วยขอชิมน้ำซุปหน่อยได้ไหมโอ้ยแซ่บมากเลยนี่โค้งสุดท้ายแล้วก่อนหมดเวลานับซองกันจ้ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งนาย BlackcatKaizer อันดับหนึ่งก็ต้องเป็นใครไม่ได้นอกจากเจ๊ก้อยโซยแรกจ้านี่คือชมหน้าผู้ชนะนะจ๊ะ
รถก็มาถึงช้าที่ชานชาลาอาบน้ำก็วิ่งออกไม่ทันต้องลงมาขุนนนท์เสือกลงมาที่คันจ้าบอกกันว่าไม่ทันไม่เป็นไรอ่ะกลับแล้วกันนะ